ทำไมกูไม่ได้อยู่คนเดียว เฮ้ย
ไอ้ลามก็เถื่อนนะเพื่อน
เฮ้ยไอ้บูมมึงไปโดนมันอะไม่เลือดหรือแค่นั้นอะ
มังกรเอาไหมสรุป
โลนะฝั่งมันโลแล้วเกินด้วย เฮ้ยเอาเลยดิวะเพื่อน ไป โอเคเอา
กูว่าการเรียนไม่ได้แก้ทางโชว์อะ ไม่ใช่ว่ะ
ก็ไม่ใช่ไงกูบอกแล้วกูบอก
ใช่เหรอ
ล่างยังไงเนี่ยล่าง
เย็นล่างอ่ะตายแน่นอน
เอาคลิกลงไปเอาคลิกลงไป
แตก
อยู่
หายตัว
กูไหวปะล่ะ
มันพูดยังไงวะถ้ามันหายตัว
โอ้ <laughs> เหี้ยสตันเลย
ไอ้พี่ต้องมาพูด เรื่องโดนล้อมนะระวังนะ
ไปกันได้ยังไง
ขอสูงมาก
เข้าบ้านกูเข้าทางนี้เลยทางนี้เลยคลิปมาแล้ว
ได้เว้ย
ต้องมีติของโคตรได้
โดน
วอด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 
วอด
ติมันดีว่ะ
วอดหมด เอาดิเอาดิเอาดิ
แทงให้โดน สวย
นิดเดียวตาย
ไปแทงชัด
เฮ้ยล่างล่างกูล่าง เดี๋ยวล่างแตกเดี๋ยวล่างแตก
กันของอะไรดี
โอ้มันมีสตัน
กูเท่
โอ้ตาย
นี่คือว่า
สวยโอ้โหกูได้วะ
อ๋อคราวนี้กำลังไปคราวนี้กำลังไป
กูอยู่นี่
โอ้โหเขาอยู่ด้วย
มาเลยมา
พูดแต่ผิดปากนะ
โอ้โหเจอตรงนั้นก็ไม่มี
ถอยป่ะถอยป่ะไอ้เราพิมพ์ไปนะ
เดี๋ยวเพื่อน
เราพิมพ์อยู่ไหนไม่เห็น
เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ล้อม แปดเลยเหรอแปด
ๆเออ
เอา
เอาจ้า
เออโอเค
ไปดันบนเลยดันบนเลยบูม ไอ้เหี้ยล่างทำไงดีวะใครไม่ teleport บ้าง
กูเลยแล้วกูโดนละ
ตรงนี้
ไม่ตายเหรอ
กูลงมา
ไปไป
เอา
กะลีอยู่บนนะกะลีอยู่
บนด้วยไม่ใช่พี่อยู่ล่างไม่ใช่
เนี่ยอยู่นะ
เมื่อกี้ใครพุ่งมาวะ
อ่า
เริ่มติดแล้วติดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเจอถึงแล้วโอ้
มาตายไอ้สัตว์
โอ้ย
ในเงาก็ไม่รอดอยู่เลย รอเล็งมึงอยู่เลยตีให้มึงเท่านั้น
ไอ้โชกะอยู่นี่
เฮ้ยมังกร เอาแล้วปวดคนเดียวด้วย เฮ้ยมันเวลามันหายไปในเงามันตายนะ
คือถ้าโดนมันก็ตาย
กูได้คนเดียวนะเนี่ย
นี่จริงดูกูดิวิ่งเร็วปะ เร็วมุก
เร็วมาก
สวยเอามังกรได้ละมังกรมังกรมังกร
จริง
เคลียร์คลิปล่างก่อน
มีจริงเดินหนี
ทวิตมาทวิตมา
ทำไมล่ะ
อะไรเนี่ย ไป
เนี่ยโดนไม่โดนโดนไม่โดนโดนไม่โดนเลย รถกีบปังรถกีบปัง สวยนี่อะไรเนี่ย
ตายอาจจะตายหมู่เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย
อาลีมาเก็บหมด
ไป
นั่นหนึ่งเลย เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ แรงมาก เอ๊ะคุณควรติมันยังยิงได้เหรอวะ
สวัสดีครับ เออแค่นั้นอะ
หวานให้ก็ดี
เลือดเยอะๆก็เดินไปดิเหี้ย ตายห่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหว
ไปสู้ไป
เออเอา
คลิปมาหน่อยคลิป
ไม่ร่วง
มีผู้ตายปะไม่เห็นเลย
ไม่ไม่ตาย
นี่ภูอันติ